เธอพูดขึ้นก่อนที่จะนั่งลงข้างๆ คนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวยาว ริมลำธารที่ทำหน้างอไม่รู้ไม่ชี้ แล้วพิมพ์มาสนใจพี่ทำไม ไม่สนใจได้ยังไงล่ะคะ แล้วมาหาพี่ถึงที่นี่ คงอยากจะลาออกเพื่อกลับกรุงเทพใช่ไหม ที่จริงแล้วเขียนใบลาวางไว้บนโต๊ะก็ได้นะ พี่คงไม่ใจร้ายดึงให้ทำงานอยู่ที่นี่หรอก ถ้าพิมพ์ไม่อยากอยู่ที่นี่ต่อ แล้วใครบอกล่ะคะว่าพิมพ์จะลาออก พิมพ์จะอยู่ที่นี่จนกว่าจะแก่ไปเลยค่ะ เมื่อฟังจบใบหน้าเข้มก็หันกลับมามองลึกเข้าไปในดวงตาคู่สวย คล้ายจะสแกนหาความจริง จะมาหลอกอะไรพี่อีกล่ะ แค่นี้ก็เจ็บแทบบ้าอยู่แล้ว ฝ่ามือใหญ่คว้าไปที่แขนเล็กแล้วดึงเข้ามาใกล้ อธิบายมาผู้ชายคนนั้นเป็นใคร เขาชื่อชัยวัฒน์ค่ะ เราเคยชอบกันมาก เคยวางแผนอนาคตร่วมกัน แต่แล้วทุกอย่างก็ไม่เป็นไปอย่างที่คิดเอาไว้ เขาขอเลิกกับพิมพ์เพื่อไปแต่งงานกับผู้หญิงที่พ่อและแม่เขาเลือกไว้ให้ แล้วชีวิตคู่ของเขาก็จบลง เขามาถึงที่นี่เพื่อมาบอกว่าเขาเลิกกับภรรยาแล้ว และอยากจะมาขอคืนดีกับพิมพ์ค่ะ แล้วพิมพ์ตอบเขาว่ายังไง ชายหนุ่มเชยคางมนขึ้น จ้องลึกเข้าไปในดวงตาคู่คม พิมพ์ก็ต้องตอบว่าไม่สิคะ ทำไมพิมพ์ต้องทำให้คนที่พิมพ์จะฝากอนาคตไว้ ต้องมาเสียใจด้วยล่ะคะ พูดจบคนร่างเล็กก็ถูกรวบเข้ามากอดแนบอกแกร่ง ใบหน้าคมเข้มก้มต่ำลง พร้อมกับแนบริมฝีปากหนาของตน ลงไปที่ปากอวบอิ่มอย่างแสนรักใคร่ ขอบคุณนะครับ พี่รักพิมพ์มากนะ ขอให้มั่นใจได้เลยว่าพิมพ์จะไม่ผิดหวัง ที่พิมพ์เลือกพี่เป็นคู่ชีวิต พิมพ์ก็คิดอย่างนั้นค่ะ ถึงได้ เสียงของเธอหายไป เมื่อถูกริมฝีปากได้รูป ปิดลงอีกครั้ง ครั้งนี้ เขามีแต่ความหวานเพิ่มมากขึ้น พิมพ์ดาวรู้แล้วว่าผู้ชายในอ้อมแขนของเธอคนนี้ไม่เหมือนชาวไร่ธรรมดา และเธอก็รู้ด้วยว่าเขามีความสามารถพิเศษมากกว่ารูปลักษณ์ภายนอก มองเห็นด้วยตาเปล่า ไม่ใช่ความเป็นเจ้าของไร่ที่มีรายได้มากมาย และทำให้เธอรู้สึกว่าเขาอยู่เหนือผู้ชายทั้งปวง ไม่ใช่แค่ชายหนุ่มที่มีอนาคตสดใสเท่านั้น แม้ว่าในขณะนี้เขาจะทำให้เธอแทบละลายไปกับจูบที่แสนหวานที่กำลังดำเนินไปอย่างดื่มด่ำ ความพิเศษของเขาทำให้เธอยอมจำนน กับอดีตอันแสนขมขื่นที่ผ่านมาไม่มีผลต่อเธออีกต่อไป ทุกอย่างเป็นเพราะหัวใจรักของเขา และเธอได้เล็งเห็นว่ามีแต่ความจริงใจนั้นต่างหากที่ทำให้เธอเลือกที่จะหยุดอยู่ที่เขาเพียงคนเดียว พรุ่งนี้พี่จะไปสู่ขอพิมพ์กับแม่เลยดีไหม ชายหนุ่มเอ่ยถามขึ้น ขณะที่ยังโอบกอดร่างบางเอาไว้ในอ้อมแขน พี่เขมคุยกับพี่นัทก่อนดีไหมคะ เดี๋ยวพิมพ์คุยกับคุณแม่อีกที ในที่สุดพิธีวิวาห์ก็ถูกจัดขึ้นในอีก1 เดือนต่อมาภายในไร่เจริญพงษ์ที่ตกแต่งไว้อย่างสวยงามราวกับถูกเนรมิต ดอกไม้หลากสีสันส่งกลิ่นหอมกระจายไปทั่วบริเวณงาน พิมดาวสอดแขนเรียวคล้องไปที่ลำแขนแข็งแรงของเข็มทิศแล้วเดินออกมาต้อนรับบรรดาแขกเหรื่อที่มาร่วมแสดงความยินดีด้วยใบหน้าที่เปื้อนด้วยรอยยิ้มดวงตาเปล่งประกายไปด้วยความสุขใจ จบบริบูรณ์ ฟังนิยายจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ